ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินอุดรแล้วนะคะ
เช็คแล้วค่ะ
เช็คอินแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องกี่ทุ่มนะ
ต้องเข้าไป
เข้าไป gate 2 ทุ่ม 50
อ๋อ โอเคค่ะ ขึ้นเครื่อง 3 ทุ่มนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาจะมีเช็คก่อน
เดินทางปลอดภัย แต่แม่ยังไม่กลับต้องรอก่อน
นอนที่
มื้อเนี่ยบางทีก็นอนบางทีก็ไม่ได้นอน
นอน
น้ำตาเต็ม
เงียบมากเลยนะ
ไอ้น่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนจะไปเที่ยวระยอง ประมาณวันที่ 30ยายไอก็จะเดินทางไประยองนะคะ จะลงไปประมาณ1 อาทิตย์ เด็กๆก็ขึ้นมาลางานไม่ได้หลายวัน ลางานได้แค่อัน4 มื้อ
ติดปีกเครื่องบินไปเลย
ก็เลยมาหาแม่ได้บ่โดนอะไรนะ ดูโรงแรม อันนี้ยายไอก็ว่าสิพักอยู่อุดรนี่แหละค่ะ แต่ว่าเบิ่งก่อน เพราะว่าถ้าง่วงนอนก็ต้องพักถ้าบ่ง่วงก็ต้องขับรถกลับบ้านอีกค่ะ กลับบ้านก็สิฮอดประมาณบ่แม่นสิฮอด5 ทุ่มบ่ยายเด็ก ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น
เขาก็นั่งเล่นแล้วก็รอเข้าใน gate
อือหือ ให้เห็นท้ายอยู่สวยนะ แล้วก็มี FC ถามนะคะว่า
เอาแม่ไป
ยายมีลูกจักคน
เอาแม่ไปด้วย
มีลูกสองคนค่ะ เดี๋ยวให้ลูกๆแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อป๊อปปี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 29 แล้วค่ะ
น้องล่ะคะ
ชื่อกิฟซี่ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ22
22ค่ะ ลูกของยายสองคนค่ะ ขอบคุณขอบคุณด้วย
ขอบคุณ
ค่ะ ยายไอขอบคุณกำลังใจหลายๆค่ะ ที่คอยให้กำลังใจยายไอและก็คอยสนับสนุนยายไอเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ